คลิปนี้มาศึกษาประมวลกฎหมายอาญากันต่อนะครับ กฎหมายอาญาที่ผมจะนำมาเสนอในคลิปนี้ก็คือ เรื่องของเจตนาพิเศษครับ เรื่องของเจตนาพิเศษเนี่ยนะคำว่าเจตนานี่ก็หมายถึงใจใช่ไหม นะและมันมีคำว่าพิเศษด้วย เจตนาพิเศษคืออะไรครับ ในการศึกษากฎหมายเนี่ยนะครับเราศึกษากฎหมายในเรื่องความรับผิดในทางอาญาเนี่ยนะครับ ความรับผิดในทางอาญาเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราศึกษาเนี่ย อาจารย์ที่บรรยายบรรยายก็คืออธิบายในเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์หลักการในในการ ในการศึกษากฎหมายเนี่ยนะฮะ อาจารย์ก็จะอธิบายว่า ความรับผิดในทางอาญาเนี่ย นะก็สามารถที่จะแบ่งนะวิธีการในการ ในการศึกษานะครับ ก็คือเวลาที่เราจะ ตัดสินนะว่าใครจะต้องรับผิดในทางอาญาเนี่ยนะฮะ มาตราห้าสิบเก้าก็วางบทบัญญัติว่าบุคคล จะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำนะฮะ คราวนี้การกระทำที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดก็คือบทบัญญัติตามที่ ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะฮะวางบทบัญญัติไว้นะฮะ อย่างเช่นกรณีนะฮะมาตราเท่าไหร่ครับที่มีเจตนาพิเศษที่ผมจะยกขึ้นมาอธิบายให้ฟังเนี่ยนะครับ หลักเกณฑ์หลักการอ้าวอย่างความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เปิดมาแล้วก็เจอเลยนะฮะ ความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยนะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะฮะ บทบัญญัติตามมาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย จะมี จะมีเรื่องของเจตนาพิเศษอยู่ด้วยนะ ผู้ใดโดยทุจริตสามร้อยสี่สิบเอ็ดมาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดผู้ใดโดยทุจริต คำว่าโดยทุจริตเนี่ย คือเจตนาพิเศษครับ ตรงนี้นะ เอาละครับแล้วมาตราอื่นๆนะฮะ มาตราไหนที่มีเรื่องของเจตนาพิเศษบ้างคือไม่ใช่ทุกมาตราที่จะมีเจตนาพิเศษนะ บทบัญญัติความผิดเกี่ยวกับเพศ ความผิดเกี่ยวกับเพศความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพ เอาดูความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพ ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพนี่นะโดยเฉพาะอ่ะดูความผิดนี่ ผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ ไอ้คำว่าเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เนี่ยนะ นี่คือเจตนาพิเศษครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ เจตนาพิเศษนะฮะ เอาแล้ว บทบัญญัติมาตราอื่นๆล่ะ บทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับ พรากนะพรากเด็กหรือพรากผู้เยาว์เนี่ยนะฮะเอาดูมาตราสามร้อยสิบเก้า สามร้อยสิบแปดก็ได้ ผู้ใดพรากผู้เยาว์ อายุกว่าสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย อันเนี้ย สามหนึ่งแปดเนี่ยยังไม่มีเจตนาพิเศษนะ แต่เจตนาพิเศษมาอยู่นี่ฮะวรรคสาม ถ้าความผิดตามมาตรานี้ก็คือสามหนึ่งแปดเนี่ยนะได้กระทำเพื่อหากำไรคำว่าเพื่อหากำไรเนี่ยคือเจตนาพิเศษครับ หรือเพื่อการอนาจารเพื่อการอนาจารเนี่ยนะครับคือเจตนาพิเศษ เอาละตัวอย่าง เราดูตัวอย่างอื่นอีกไหม มาดูตัวอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเรื่องของ การปกครองดีไหม ฝ่ายปกครองเราก็จะมีบทบัญญัตินะเรื่องเกี่ยวกับ นี่เจตนาพิเศษนะ หนึ่งห้าเจ็ดครับโหมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้กำลังดัง นะดังยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ มาดูหนึ่งห้าเจ็ด มาตราหนึ่งห้าเจ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดไอ้ตรงนี้ฮะ ไอ้ตรงนี้บอกว่าเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้คือเจตนาพิเศษครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ คือในบทบัญญัติหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะก็จะมีสองการกระทำนะ หรือเนี่ย เป็นอีกการกระทำหนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตครับ คำว่าโดยทุจริตคำนี้ เนี่ยโดยทุจริตคำนี้นะคือเจตนาพิเศษครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ อ่ามาน่าจะทำความเข้าใจในเบื้องต้นได้ว่าบทบัญญัติในในกฎหมายเนี่ยนะฮะ เรามีเรื่องของเจตนาพิเศษ ถามว่าเจตนาพิเศษเนี่ย นะมันเวลาที่เรามาศึกษาความรับผิดในทางอาญาเนี่ยนะ ที่บอกว่า โครงสร้างความรับผิดในทางอาญาที่บอกว่ามีอยู่สามข้อข้อที่หนึ่งนะฮะมีการกระทำครบองค์ประกอบนะของของความผิดนะนะก็คือตามบทบัญญัติที่กฎหมายบัญญัติไว้ อันที่สองนะฮะไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิดนะฮะอันที่สามไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษเนี่ยโครงสร้างความรับผิดอาญาเนี่ยนะที่เราจะศึกษาในหมวดนี้เนี่ยนะ เราก็จะต้องมาศึกษาโครงสร้างหลักสามโครงสร้างซึ่งซึ่ง เนื้อหาก็กระจัดกระจายอยู่ในหมวดนี้นะฮะ คราวนี้ไอ้คำว่าเจตนาพิเศษเนี่ยอยู่ในโครงสร้างข้อไหนฮะ คำตอบก็คือ เจตนาพิเศษเนี่ยก็จะอยู่ในโครงสร้าง ในในส่วนของข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งอ่ะนะที่บอกว่าการกระทำเนี่ยนะฮะครบองค์ประกอบ การที่บอกว่าการกระทำครบองค์ประกอบตามโครงสร้างข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือมีการกระทำนะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะมีการกระทำ หนึ่งจุดสอง การกระทำครบองค์ประกอบภายนอกของความผิดเห็นไหม แล้วก็ หนึ่งจุดสาม การกระทำครบองค์ประกอบภายในไอ้ตรงนี้แหละครับ เจตนาพิเศษเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เนี่ยองค์ประกอบภายใน วิธีการที่เราศึกษากฎหมายเนี่ยนะตอนนี้เราก็ถ้าเราดูองค์ประกอบนะบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำอันเนี้ย ก็คือได้กระทำการที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดอะ ตรงนี้นะก็คือองค์ประกอบภายนอกครับ ส่วนที่บอกว่าเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเนี่ยไอ้คำว่าโดยเจตนาเนี่ยแหละนี่แหละก็คือเจตนาก็คือองค์ประกอบภายใน นะหรือโดยประมาทนี่ก็คือองค์ประกอบภายใน หรือโดยไม่มีเจตนาโดยไม่มีเจตนาก็คือองค์ประกอบภายในเห็นไหม แต่คราวนี้เวลาที่เราศึกษากฎหมายเนี่ย พอพอผมพูดถึงเจตนาพิเศษเนี่ยนะ ปรากฏว่า คำว่าเจตนาพิเศษเนี่ยไม่มีเขียนไว้ในบทบัญญัติแห่งกฎหมายเลยนะ แต่ เวลาที่เราศึกษากฎหมายเนี่ย เราจะเราจะต้องมาทำความเข้าใจว่าเจตนาพิเศษมันก็คือเรื่องของเจตนานั่นแหละเห็นไหมก็คือเจตนาเนี่ยก็คือเป็นการกระทำโดยเจตนา นะและการกระทำโดยเจตนาเป็นยังไงนะ มาตราห้าสิบเก้าวรรคสองก็ให้นิยามไว้กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกัน ผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น <coughs> นะ แล้วก็ ห้าสิบเก้าวรรคสามก็บัญญัติว่าถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดไอ้คำนี้นะ องค์ประกอบของความผิดเนี่ยเนี่ยที่บอกว่าการกระทำครบองค์ประกอบของความผิดอะ องค์ประกอบของ <coughs> ความผิดแต่ละข้อหาแต่ละฐานเนี่ยนะ ที่บัญญัติไว้ในในภาคความผิดเนี่ยนะเนี่ยบทบัญญัติในภาคความผิดที่เราศึกษากันอย่างเงี้ยนะฮะ นั่นคือองค์ประกอบภายนอกที่เราเห็น แต่คราวนี้ในองค์ประกอบภายนอกเนี่ย เวลาที่เรานะฮะเวลาที่เราทำความเข้าใจเราจะปรับบทนะในในเรื่องเกี่ยวกับการกระทำความผิดของคนเนี่ยนะ อ่า องค์ประกอบภายนอกอะเรื่องของการกระทำเนี่ยมันเห็นชัด มันเห็นชัดคืออะไรฮะ เวลาที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเช่นมีมีคนตายเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ อ่าเมื่อมีคนตายก็ต้องถามว่าอ้าวใครทำให้บุคคล คนเนี้ยตาย ใครทำให้คนตายตาย <laughs> อย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีการสอบสาวเล่าเรื่องไปพอมีการสอบสาวเล่าเรื่อง ก็จะพบสาเหตุว่าใครเป็นคนทำให้คนคนนี้ตายอย่างเงี้ยนะ คนคนนั้นก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดฐานฆ่าคนตาย คราวนี้ การฆ่าคนตายก็จะมีการฆ่าคนตายโดยเจตนากับโดยประมาท นะ การถ้าเกิดเราบอกว่า ถ้าเราตั้งข้อหาว่าคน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 หนึ่งกระทำความผิดฐานฆ่าคนตายนะโดยเจตนา คราวนี้พอบอกว่า มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนานะ ในบทบัญญัติ ที่เราศึกษานะฮะก็คือบทบัญญัติ ความผิดต่อชีวิตมาตราสองแปดแปด ผู้ใดฆ่าผู้อื่น จะเห็นว่า จะเราจะไม่เห็นคำว่าเจตนาพิเศษอยู่ในนี้นะ แม้แต่คำว่าเจตนานะฮะกระทำโดยเจตนาธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่เห็นนะ ที่ไม่เห็นก็เพราะว่า บทบัญญัติตามมาตราห้าสิบเก้าเนี่ยได้บัญญัติเอาไว้ว่า บุคคลจะต้องรับผิดนะในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเนี่ยทุกฐานความผิดเลยนะ เวลาที่เราเราเราจะมาพิจารณาเรื่ององค์ประกอบภายในของความผิดเนี่ย ทุกฐานความผิด ที่ไม่คือกฎหมายจะไม่ได้บัญญัติ ไว้ในในตัวบทในตัวมาตราที่เป็นความผิดนะว่าเนี่ย คุณจะต้องกระทำโดยเจตนานะถึงจะเป็นความผิดอย่างเงี้ยไม่ได้บัญญัติไว้ บัญญัติแต่ว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่น ก็คือบัญญัติองค์ประกอบภายนอกเอาไว้ชัดเจนนะผู้ใดก็คือผู้กระทำนะ ฆ่าก็คือการกระทำผู้อื่นก็คือวัตถุแห่งการกระทำ จะเห็นว่าในในในมาตรานี้ ถ้าบอกว่าถามหาเจตนาเนี่ย เราก็ต้องตอบว่า เราจะต้องหาเจตนาธรรมดาของเขาให้ได้และเจตนาธรรมดาคืออะไรฮะ เจตนาธรรมดาก็คือเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเจตนาเล็งเห็นผลนะเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นอันเนี้ยคือองค์ประกอบภายในในเรื่องของเจตนานะ หรือถ้าการกระทำนั้นเราไม่ได้ดูเจตนาเราแต่เราดูประมาท ถ้าเกิดเราดูเราดูประมาทประมาทเนี่ยกฎหมายจะบัญญัติไว้ในบทบัญญัตินั้นๆโดยชัดแจ้งนะฮะ เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาทก็คือบทบัญญัติของกฎหมายบอกว่าผู้ใดกระทำการโดยประมาทเห็นไหมฮะจะบัญญัติไว้ชัดเลย เนี่ยองค์ประกอบภายในเนี่ยในทางจิตใจเนี่ยนะฮะ โดยประมาท นี่คือเจตนา ขอโทษเราจะไม่พูดว่าอันนี้เป็นเจตนาแต่ว่ามันเป็นเรื่ององค์ประกอบภายในนะก็คือผู้กระทำนะผู้ใดกระทำโดยประมาท ถ้าบอกว่าโดยประมาทองค์ประกอบภายในจะเขียนไม่ชัด ในในมาตรานั้นๆนะแต่ถ้าเกิดผู้ใดกระทำโดยเจตนาไม่เขียนจะไม่เขียนไว้ก็คือแต่ว่าต้องต้องรู้กันว่าทุกมาตราเนี่ยแห่งความผิดเนี่ยจะต้อง เป็นการกระทำโดยเจตนาถ้าไม่เจตนาก็ต้อง ระบุไว้ว่ากระทำโดยประมาทอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ที่ผมบอกว่าที่ผมจะนำเรื่องของเจตนาพิเศษอ่ะแล้วเจตนาพิเศษอยู่ตรงไหนล่ะเห็นไหมฮะเจตนาพิเศษก็อยู่ตรงที่เมื่อกี้ที่บอกว่า กรณีของการกระทำความผิดอย่างความผิดฐาน ฐานไหนฐานลักทรัพย์ความผิดเกี่ยวกับลักทรัพย์ ผู้ใด เอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไป โดยทุจริตเห็นไหมคำว่าโดยทุจริตเนี่ยคือเจตนาพิเศษ คราวนี้เจตนาธรรมดาเนี่ย ดูตรงไหนฮะองค์ประกอบนะฮะองค์ประกอบภายนอกเนี่ยนะฮะ เจตนาเราเราจะดูดูตรงที่การกระทำนะ ผู้ใดเอาทรัพย์ คำว่าเอาเอาไปเนี่ยเอาไปเนี่ยนี่คือ อาการกระทำที่เป็นเป็นการกระทำไงฮะ การกระทำที่เป็นความผิดการกระทำอันนั้นเนี่ยที่กฎหมายบอกว่า ต้องเป็นการกระทำโดยเจตนานะบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำเห็นไหมได้กระทำโดยเจตนา ในความผิดฐานลักทรัพย์ ผู้ผู้กระทำได้กระทำก็คือเอาไป เห็นไหมเอาไปโดยเจตนาเห็นไหมเอาไปโดยเจตนา การเอาทรัพย์ของคนอื่นไปโดยเจตนานะฮะ ก็จะเป็นการกระทำที่ เข้าองค์ประกอบของความผิดฐานลักทรัพย์แล้วเห็นไหมแต่ เนื่องจากว่า ในความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ย มันมีเจตนาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เจตนาที่เพิ่มมาเนี่ย ถ้าผมจะนะฮะตั้งชื่อเจตนานี้ว่าเป็นเจตนาที่สองเนี่ย นะก็เพื่อทำความเข้าใจเนี่ยนะถ้าผมจะตั้งว่าเจตนาที่หนึ่งก็คือเรื่องของเอาไปเจตนาเอาไปเนี่ยนะฮะ อันนี้คือเจตนาที่หนึ่ง ในความผิดฐานลักทรัพย์จะต้องมีเจตนาที่สองด้วยก็คือเจตนาโดยทุจริต เจตนาที่บอกว่าโดยทุจริตที่บอกว่าเป็นเจตนาที่ผมบอกว่าเป็นเจตนาที่สองเนี่ยเรามีศัพท์แสงที่เรียกกันในในหมู่ที่ศึกษากฎหมายนะในนักนิติศาสตร์ที่ศึกษากฎหมายอาญาเนี่ย จะเป็นที่รู้กันเลยนะว่า ไอ้คำว่าโดยทุจริตเนี่ย มันคือเจตนาพิเศษครับ เมื่อมันคือเจตนาพิเศษผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเจตนาพิเศษมันคือเจตนาที่สอง ถ้าไม่มีถ้าเราถ้าเราจะตัดสินใครว่าเอาอ่าจะว่าใครลักทรัพย์ใครเนี่ยนะ ตรงนี้เราเราจะต้องวินิจฉัยองค์ประกอบภายในในเรื่องของเจตนาธรรมดาเขาเอาไปเนี่ยเขาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลไหมเนี่ยตรงนี้นะ ถ้าเราจะตัดสินใครว่ามีการกระทำอันเป็นความผิดนะนะดูว่าหนึ่งเขาเอาเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปไหมเนี่ยอย่างกรณีของการ หยิบล่มสมมุติว่าเรา ฤดูฝนก็ผ่านไปนะตอนนี้เข้าฤดูหนาวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีใครอ่ะอย่างกรณีฤดูฝนเนี่ยเอาล่มเอาล่มมาเวลาที่จะเข้าสู่ตึก สู่อาคารอะไรสักอย่างแห่งหนึ่งเนี่ย ถือร่มมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาร่มพาร่มไปด้วยก็วางร่มไว้หน้าทางเข้า ปรากฏว่า คนหนึ่งก็ใช้ร่มคนที่สองก็ใช้ร่มอย่างเงี้ย คนที่สามก็ใช้ร่มแต่เวลาพอออกจาก ออกจากอาคารตรงนั้นน่ะ ก็มีคนคนหนึ่งที่ไปหยิบเอาร่มของคนอื่นไปอ่ะ การที่คนคนหนึ่งไปหยิบร่มของคนอื่นไปเนี่ยตรงเนี้ยถามว่าเป็นการเอาไปไหมก็ต้องตอบว่าเป็นการเอาไป เมื่อเป็นการเอาไปก็แน่นอนนะ เป็นการกระทำโดยเจตนาไหมการที่เอาเอาล่มเอาล่มไปเนี่ยนะก็เป็นการกระทำโดยเจตนานะแต่ตรงนี้ที่บอกว่าการกระทำของเขาเนี่ย จะต้องมีเจตนาที่สองด้วย เจตนาที่สองก็คือเจตนาพิเศษนะ เจตนาพิเศษคืออะไรโดยทุจริตนะ คราวนี้โดยทุจริตคืออะไรฮะ โดยทุจริตตรงนี้เนื่องจากว่าโดยทุจริตมีคำนิยามเอาไว้นะ คำนิยามในในบทบัญญัติของกฎหมายอาญาเนี่ยโดยทุจริตมาตราหนึ่งอนุหนึ่ง หมายความว่าเพื่อจะเห็นคำว่ามีคำว่าเพื่อเนี่ยนะเนี่ยเป็นเจตนาที่สองนะเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น การที่คนคนหนึ่งเอาทรัพย์ของคนอื่นไปเนี่ย มันจะต้องมีเจตนาที่สองก็คือโดยทุจริต เราเรียกว่าเจตนาพิเศษนะ มันจะต้องมีเจตนาพิเศษเราจะต้องพิจารณาถึงหาหาเจตนาพิเศษเขาให้ได้ว่าการที่เขาเอา เอาล่มของคนอื่นไปเอาทรัพย์ของคนอื่นไปเนี่ย เป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ นะถ้าเราหาเจตนาพิเศษเขาได้เนี่ยเราจึงจะตัดสินว่าเขามีความผิด แต่ถ้าเกิดเราหาเจตนาพิเศษไม่ได้นะ ศาลที่ตัดสินคดีอาญาจะต้องจะต้องยกฟ้องเขานะครับ นะเหมือนกับเนี่ย เหมือนกับคดีบางคดีที่ ที่เรา ที่ที่ศาลไม่เห็นเจตนาพิเศษไงฮะ คำพิพากษาออกมาว่าศาลยกฟ้องคนคนหนึ่งนะฮะ ว่าเนี่ย คือศาลไม่เห็นเจตนาพิเศษเขาไงฮะ ไอการการเห็นไม่เห็นเนี่ยมันต้องดูจากสำนวนนะนะว่ามีการยื่นฟ้องมีการนำสืบพยานนะฮะมีการนำสืบพฤติการที่จะแสดงให้เห็นว่า จำเลยเนี่ยเขามีเจตนาพิเศษไหมไม่อย่างนั้นเนี่ยนะความผิดความผิดที่ที่จะต้องการเจตนาที่สองเนี่ยนะ เรา เราเราคือคือเจตนาที่หนึ่งความผิดทุกความผิดจะต้องมีเจตนาที่หนึ่ง เมื่อมีเจตนาที่หนึ่งเนี่ยเราถึงจะเอาผิดเขาได้นะแต่ถ้าเกิดความผิด ที่บอกว่าจะต้องมีเจตนาที่สองที่บอกมีเจตนาพิเศษเนี่ยคือนอกจากว่าจะต้องหาเจตนาที่หนึ่งเขาให้ได้แล้วเนี่ยเรายังจะต้องหาเจตนาที่สองเขาให้ได้ด้วย นะแล้วเจตนาที่สองคืออะไรฮะ ก็คือคำว่าโดยทุจริตนี่ไงฮะ เห็นไหมโดยทุจริตอ่ะสมมติเขาอ่ะถ้าสมมติว่าอ่ะศาลในในอาญาจะจะต้องตัดสินคนคนหนึ่งนะ ที่กระทำการโดยทุจริต ต่อหน้าที่นะ ดูนะหนึ่งห้าเจ็ด ในคดีที่ที่ คนที่เป็นเจ้าพนักงานกระทำการ อันหนึ่งอันใดที่จะ จะต้องรับผิดฐานกระทำการเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ ตรงนี้นะโดยมิชอบ กรณีโดยมิชอบเนี่ยนะเจตนาพิเศษก็คือเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะแต่ว่าในกรณีของตัวที่บอกว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเนี่ย คำว่าโดยทุจริตคำนี้นี่คือเจตนาพิเศษ หรือกรณีที่บอกว่าเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอันเนี้ยคือเจตนาพิเศษอันนี้นะ คราวนี้ปมประเด็นที่เราเราศึกษากฎหมายอาญาอันนี้ในในในเฉพาะกฎหมายอาญานะเพราะว่า วิธีการวินิจฉัยคดีเนี่ย ของศาลเนี่ยนะ ถ้าเป็นศาลในคดีแพ่งก็จะวินิจฉัยอย่างหนึ่งนะ ศาลในคดีแพ่งอ่ะนะศาลในคดีอาญาก็ต้องวินิจฉัยอย่างหนึ่ง ศาลทหาร ก็ต้องวินิจฉัยอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นศาลก็ตามนะศาลปกครองก็จะมีแนวทางในการวินิจฉัยคดีอย่างหนึ่งใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญนะคือกรณีของของศาลที่จะตัดสินคดีเนี่ย เราจะต้องดูว่า คดีนั้นเป็นคดีอะไรถ้าเป็นคดีอาญามันหมายถึงว่าการกระทำของคนคนนั้นเนี่ย ฝ่ายโจทก์จะต้อง มีการบรรยายฟ้องให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย จำเลยเนี่ยเขาเขากระทำความผิดเนี่ยฐานนั้นจริงหรือไม่อย่างกรณีของความผิดฐานลักทรัพย์นะหรือยักยอกก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เนี่ยความผิดฐานอ่ะสมมติยักยอก ผู้ใดครอบครองทรัพย์นะซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย นะเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือบุคคลที่สามโดยทุจริตเนี่ย การที่เราจะต้องพิจารณาถึงเจตนาพิเศษซึ่งเป็นองค์ประกอบภายในเนี่ยก็คือเราจะต้องหาเจตนาที่สองอ่ะก็คือเจตนาพิเศษให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ย คนทุกคนเนี่ยนะเวลาที่ไปครอบครองทรัพย์ของคนอื่นเนี่ยนะฮะ คราวนี้การที่จะบอกว่าเขาเบียดบังหรือไม่เบียดบังเนี่ยนะมันมันก็มันมันมันพูดยากไงมันบอกยากเพราะอะไรเพราะคนเราก็ถือครองทรัพย์สินของคนอื่นบางคนก็เอาของมาฝากไว้อะไรไว้เนี่ยกว่าแต่การที่จะบอกว่าคนคนนี้เขานะกระทำการโดยทุจริต มีความผิดฐานยักยอกเนี่ย เราจะต้องพิสูจน์นะคำว่าพิสูจน์หมายถึงเวลาที่ฟ้องคดีอ่ะ ฟ้องคดีว่าเนี่ยการที่คนคนนี้อย่างสมมติว่าเขาเป็นลูกจ้างเราเนี่ยแล้วเขายักยอกเงินอย่างเงี้ยนะ ไอการยักยอกเงินเอาไปเนี่ยการยักยอกเอาไปเนี่ยคำว่ายักยอกก็คือว่าเขาครอบครองทรัพย์สินของ ของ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 คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์หรือคนที่มีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์เนี่ยนะ แล้ว ผู้ใดที่ว่าเนี่ยไปเบียดบังเอาทรัพย์นั้นน่ะ ไปเป็นของตนเองหรือบุคคลที่สามโดยทุจริตอย่างเงี้ย การที่บอกว่าไปเบียดบังเอาไปโดยทุจริตเบียดบังเนี่ยเบียดบังเอาทรัพย์เนี่ยอันนี้อันที่หนึ่งอ่ะก็เป็นเจตนา นะก็ต้องคือเจตนาธรรมดานะประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลก็แล้วแต่นะแต่ว่า เจตนาที่สองก็คือโดยทุจริต โดยทุจริตเนี่ยคือเจตนาพิเศษที่เราจะต้องหาถ้าหาเจตนา พิเศษไม่ได้นะแม้จะมีการเบียดบังเอาไปเราก็จะเอาผิดเขาไม่ได้นะ ศาลก็ต้องยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเพราะฉะนั้นปมประเด็นเรื่องของเจตนาพิเศษเนี่ยนะมันจึงเป็นการการที่เราจะทำความเข้าใจคือนักกฎหมายที่เรียนกฎหมายเนี่ย ก็จะทำความเข้าใจในประเด็นนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะกฎหมายอาญานี่เป็นกฎหมายที่ ที่ที่ที่อะไรผมอยากจะต้องชี้แจงตรงนี้นิดนึงว่ากฎหมายอาญาเป็นกฎหมายที่มีผลกระทบกระเทือนต่อต่ออะไรครับ นี่ครับถ้าพูดถึงเรื่องโทษในทางอาญานะฮะ โทษในทางอาญามีอยู่ห้าสถานนะฮะ มาตราสิบแปด นะฮะ โทษอาญามีอยู่ห้าสถานประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สิน ให้ดูเฉพาะตรงนี้นะคือความคือโทษในทางอาญาเนี่ยจะเป็นโทษที่ คำว่าประหารชีวิต การตัดสินจะประหารชีวิตใครที่กระทำความผิดเนี่ยนะ เราจะต้องให้ศาลศาลที่ตัดสินคดีอาญาจะต้องจะต้องมีความเชื่อ คำว่าเชื่อนะหมายถึงว่าจะต้องคือคือจะสงสัยไม่ได้อะ ถ้าศาลสงสัยนะคือทำให้ศาลสงสัยหรือหรือศาลจะสงสัยไม่ได้ว่าเฮ้ยคนนี้เขาเขากระทำความผิดจริงไหมถ้าศาลสงสัยศาลต้องปล่อยนะ นี่คือหลักเกณฑ์หลักการในในทางอาญานะว่าถ้าถ้าศาลไม่เชื่อว่าเขากระทำความผิดอะนะจะไปประหารชีวิตเขาไม่ได้นะ ถ้าไม่เชื่อว่าเขากระทำความผิดจะไปจำคุกเขาไม่ได้เนี่ยจะพิพากษาจำคุกเขาไม่ได้อย่างนี้นี่คือ คือความผิดทางอาญาเนี่ยมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงมันมีผลกระทบต่อ ต่อชีวิตของเขาเลยถ้าประหารชีวิตนั่นเท่ากับว่าเขาถูกตัดออกไปจากสังคมเลยนะ หรือแค่จำคุกเนี่ยจำคุกกักขังเนี่ยเขาจะต้องถูกตัดออกไปจากสังคม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะปรับก็ดีริบทรัพย์สินก็ดีมันเป็นโทษในทางอาญาเพราะฉะนั้นการตัดสินคดีในทางอาญาเนี่ย มันจึงจะต้องมีการเขาเรียกว่าการตีความในข้อกฎหมายเนี่ยจึงต้องตีความโดยเคร่งครัด คราวนี้เคร่งครัดเนี่ยหมายถึงว่าถ้าถ้าสงสัยก็ต้องยกนะฮะเพราะอะไรเพราะมันเป็นสวัสดิภาพของคนน่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคดีแพ่งนะ คดีแพ่งอย่างคดีละเมิดอ่ะนะแค่เกี่ยวเกี่ยวข้องนิดนึงอ่ะก็เอาก็ก็เอาผิดได้แล้วเอาผิดในในทางแพ่งนะก็คือว่ากรณีอย่างขนาดที่ว่าไม่ได้ทำผิดเองเนี่ยอย่างนายจ้างนายจ้างลูกจ้างนะถ้าลูกจ้างไปกระทำความผิดนะในละเมิดนะหมายถึงกระทำผิดละเมิดเนี่ย นะต่อคนอื่นเนี่ย นะนายจ้างจะต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างนะฮะอันนั้นคือคดีแพ่งนะแต่คดีอาญาเนี่ยนะลูกจ้างไปฆ่าคนนายจ้างอย่าเอาเอานายจ้างเข้าคุกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความความผิดทางอาญานะเพราะฉะนั้นเรื่องของอาญาเนี่ยจึงจึงมีหลักเกณฑ์หลักการในการวินิจฉัยคดีเนี่ยซึ่งอาจจะแตกต่างจากหลักเกณฑ์หลักการทางพิจารณาทางแพ่งหรือทางปกครองนะเนี่ยตรงนี้นะ เอาละครับปมประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับเจตนาพิเศษนะก็คือเป็นเรื่องขององค์ประกอบภายในนะองค์ประกอบภายในที่จะต้องพิจารณาให้ครบองค์ประกอบถ้านะเราพิจารณาองค์ประกอบภายในในเรื่องของเจตนาธรรมดาได้แล้วเนี่ยมาตราใด ข้อ ข้อหาหรือฐานความผิดใดที่ต้องการเจตนาพิเศษ จะต้องหาเจตนาพิเศษซึ่งเป็นเจตนาที่สองให้ได้ด้วยถ้าหาไม่ได้จะต้องยกฟ้องครับ